สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพาไปขึ้นรถไฟเนาะครับเนาะโอ้ย มาจัดไปครับผมอยู่กับก่องจ่อง ซาแนลกันอีกแล้วครับผม อยู่กับเกม WILD COASTER ครับผมโอ้ยพี่สิพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปถึงบางกอกเออนั่นละ เอ้าผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำทุน สองพัน เปิดเทอร์โบก่อน โอ้ย สามพันสี่ร้อยจัดไปเลยครับผม อืม ซื้อมาเลยเบ็ดสามสิบนี่ละ อย่าไปรออย่าไปรอสิบสองหมุนครับผม มา ใจบ่ถึงอย่าเฮ็ดตามครับผมเหลี่ยเออยังเก่า เยอะมา เอาน้อยเอาน้อยฮะน่ะขี่อืมสวยงามอีกเจียอืม มาเนี่ยโอ้ยเบิด เอาน้อยเอาน้อยอือหือ ได้โอ้โหบ่ได้ซ้ำเอาได้ ไก่ปานนี่มึงยังหอดอยู่เนาะ โอ้ยมาร้อยห้าสิบสามอืมไป อือหือ วืดอีกแล้ว เอาเนี่ยเป็นยัง จีสวยงามเต็มนะเอาเมีย มา scatter อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวซอดอือหือเนาะ ตัวหนึ่งตัวซอดให้กูก็บ่ได้ มาเมีย เออฮะนะ สวยงาม อีกเทียอีกเทีย อืม พลาดเลยว่าล้างวันควรโตไปครับผม เออเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบครับผม โอ้ขายนี่สุดยอดว่ะ อืม อย่าหาเฮ็ดเรียนอย่าหาเฮ็ดเรียนเป็นไรอือหือ มาอืม ยังยังยังรางวัลก้อนโตไปครับผม อือมา สี่พันแปดร้อยโอ้โห เน้นเน้นเลยวะ มีแต่ดอกขูดๆเลยวะ สุดจริง สุดจริงๆเอาเมีย เอาเมีย อือหือ รางวัลก้อนโตอีกแล้วเท่าไหร่วะ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้าโอ้โหสวยจัดวะ มาไปต่อไปต่อครับผม อย่าไปรออย่าไปรอเหลือสองเทียอย่าไปรอโอ้โห เอาอีกนี้ เอาอีกนี้สวยงาม มารวมรางวัลทั้งเบิดครับผมได้ไปหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบจุดห้าศูนย์ครับผมโอ้โหของแท้แน่นอนอีหลีเด้เนี่ย โอ้สุดจัดเกินฮะนะ เออเนาะ เอายังบ่จบยังบ่เซายังบ่เซา ล่างหน้าไก่ล่างหน้าไก่ซ้ำอีกจักเที่ยก็แล้วกัน มา ซ้ำต้องซ้ำจังหวะนี้ อีกสิบสี่เที่ยวครับผมมา มันต้องมีดีแน่นอนมา จัดไปจัดไป ยังบ่เซายังบ่เซาครับผม ขอใส่อีกเที่ย อย่างเงียบสิลูกเขาบ่เคยดอก แต่เงียบได้ก็บ่กลัวครับผมได้กำไรมาแล้วหลายเติบอยู่ มางามๆอือหือ โอ้เกินไปหัวหน้าเออ เกินไปเออ อือกูสิกินไส้กรอกจักหน่อยก็บ่ได้กินเนาะ อีกเปียดเจียว เออเบาเกินสวยงาม โอ้ โอ้ยเตียนเนาะเตียน อือหือ เอาสวยงาม มาเต็มหน้าไปอีกหนึ่งทีครับผมพันห้าร้อยอือหือรางวัลก้อนโตไปอีกครับผม สุดจัดอือหือ โทใดโทใดว่ามา โทใดเออสองพันเก้าสิบห้าครับผม ของแท้ของแท้อือหือ มาอีกหาเที่ยว อืม บ่ได้ซ้ำ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โหเบิด เบิดเกลี้ยงขอโลผมว่านี่ เบิดแท้ๆเบิดแท้ๆโอ้เอาได้อยู่ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โห เอาหน่อยเมีย เรียบร้อยโอ้ยรวมรางวัลทั้งเบิดได้ไปสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับผมเอ้า สั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอครับผมรับประกันค่ายนี้แตกแน่นอนครับผมเนาะเอ้ยผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับเด้ออยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็ลองคอมเมนต์กันมาหลายๆกันเลยครับผมเนาะเอ้ยมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ